สวัสดีค่ะ หนูน้องจริยา มาพบกับคลังความรู้คุณธรรมจริยธรรมประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ คลังความรู้ในครั้งนี้ขอนำเสนอพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งบุคลากรกรมบัญชีกลางสามารถนำมาประพฤติปฏิบัติตนเพื่อความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าดังนี้ งานราชการนั้นต้องอาศัยความรู้3ส่วนในการปฏิบัติ คือความรู้ในหลักวิชาที่ถูกต้องแม่นยำ ลึกซึ้ง กว้างขวาง ความรู้ในการปฏิบัติบริหารงานตามภาระหน้าที่ และความรู้คิดวินิจฉัยที่ถูกต้องด้วยเหตุผล หลักวิชาและหลักธรรม ข้าราชการทุกคนจึงต้องสร้างสมอบรมความรู้ทั้ง3ส่วนนี้ให้สมบูรณ์พร้อม อย่าให้บกพร่องในส่วนใดเป็นอันขาด จะได้สามารถปฏิบัติงานให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ที่แท้ทั้งแก่ประเทศชาติและประชาชน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาทเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2563 ครั้งต่อไปกลับมาเจอน้องจริยา คลังความรู้คุณธรรม จริยธรรม ในเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามและรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ